สวัสดีครับ อันนี้วันเย็นวันศุกร์นะครับปาโลมาก็ ทำการบ้านเหมือนเดิมนะครับ เยอะไหมลูก
เยอะอยู่นิดนึง
มีกี่วิชาเนี่ย
มีหลายวิชาเลย
โอเคครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญนะครับ จะมาแจ้งเนาะ
นะ
เนื่องจากเมื่อเย็นนี้นะครับ ผมไปรับลูกที่
มีแค่
<coughs> โรงเรียนเนาะ
ไม่แค่สองสามนี่
ครับ
สามหน้า
ชื่อโรงเรียนโลมนิลวงศ์อนุสรณ์นะครับตำบลบางยมพูเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
อนุสรณ์
ตอนประมาณ 5:15 20นี่แหละนะครับ ปรากฏว่านะครับ เจอเงิน ตกอยู่ตรงที่ผมเอารถยนต์ไปจอดนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่นะ ยังไม่นับนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับ จับมาอย่างนี้แหละเนาะ น้องปาโลมาเป็นคนเห็นนะครับ ก็เป็นเงินของผู้ใดนะครับ
ก็มาคอมเมนต์กัน
ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0830378921 นะครับ โทรมาได้นะครับ ย้ำนะครับ เก็บได้วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ 2564 หน้าโรงเรียนโลมนิลวงศ์อนุสรณ์นะครับตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จำนวนเงินผมไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่ได้นับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นของผู้ใดก็โทรติดต่อขอรับได้ที่ 0830378921 นะครับ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
โอเค
ใคร ของใครก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ
ครับผม มันอาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะนะสำหรับคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเงินที่สำคัญสำหรับคนที่เขาทำหายเนี่ย นะครับ มันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ก็มาเอาได้
เนาะโอเค อย่าลืมโทรมานะครับ เจ้าของนะครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว